เป็นมะเร็งเต้านมกระจายที่บริเวณปอดแล้วก็ไปที่กระดูก ปรากฏว่าเธอมีปัญหาคืออยู่ดีๆไม่มีเสียงเลย เคสนี้ผมเล่าให้ฟังเคสหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเคสที่เป็นแรงกำลังใจกับทุกๆคนที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับ เคสนี้เนี่ยมาด้วยเรื่องของการที่เป็นมะเร็งเต้านมตอนปี สองห้าห้าเจ็ด ก็คือ สิบ ปีที่แล้วนะครับ หลังจากที่รับการรักษามาเรื่อยๆเนี่ยครับ ตัวเองเนี่ยปกติดี แต่แล้วนะครับในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเขาเองกลับพบว่ามะเร็งกระจายที่บริเวณปอดแล้วก็กระดูก ซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันมี สอง ปัจจัยนะครับ เป็นเรื่องที่ทำให้มะเร็งกลับมา ปัจจัยที่หนึ่งก็คือปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ เรื่องของต่อมน้ำเหลืองกระจายไปเยอะ หรือหน้าตาของมะเร็งเนี่ยมันดูร้าย ปัจจัยที่สองเนี่ยปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้ การที่เรามีน้ำหนักที่เยอะเกินไป ถ้าเราป้องกันตรงนี้ได้ เราก็จะลดความเสี่ยงในการกลับมาเป็นซ้ำ สิ่งที่เธอได้รับในการดูแลรักษาก็คือการให้ยาเคมีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอีกหนึ่งปี ปรากฏว่าเธอมีปัญหาคืออยู่ดีๆไม่มีเสียง ทำให้เราเนี่ยสงสัยว่ามันมีมะเร็งเนี่ยกลับมาที่เส้นเสียงหรือกล่องเสียงของเธอหรือเปล่า สุดท้ายแล้วได้รับการส่องกล้องเข้าไปดู และพบว่ามีก้อนเนื้อกระจายมาที่หลอดเสียง หลังจากที่ให้ยาเคมีอีกหนึ่งครั้ง การที่เธอกลับมามีเสียงอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เธอบอกว่าทุกอย่างที่เธอต้องต่อสู้ เธอต่อสู้เพื่อใครไปฟังกันครับ
อ่าเป็นเต้านมครั้งแรกเดือนพฤษภาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็ผ่านมาได้ แปด ปี รอบสองมาขึ้นที่ปอด แล้วก็กระดูก คุณหมอให้เคมีบำบัด หก เข็ม แล้วก็ผ่านมาได้เกือบปี คุณหมอให้เคมีบำบัด หก เข็มค่ะ
นี่เลยเสียงเป็นอย่างนี้
ค่ะ เสียงได้แค่นี้ ปกติก็จะพูดคุยธรรมดา เสียงดังค่ะ
ก่อนเป็นหลอดลมเนี่ยเสียงปกติ
ก็เสียงปกติค่ะ เพราะว่าให้ให้ให้ยาที่ปอดที่กระดูกก็ไม่มีผลกับเสียง แล้วทีนี้ผ่านไปสักพักหนึ่งเสียงจะหายไป ในการพูดคุยก็จะใช้เขียนเอา พอคุณหมอให้เคมีบำบัดเข็มที่สองก็พูดได้ค่ะ สุดยอดเลยคุณหมอ
มีอะไรจะฝากคุณผู้หญิงทุกๆคนไหมจ๊ะ
อ่าฝากทุกสิ่งคือคือให้ให้ตรวจสุขภาพประจำปีทุกคนนะคะ เพราะว่ามันจะมีผลคือว่าถ้าเป็นรีบรักษาข่าวร้ายมันจะพอมาพร้อมกับข่าวดีคือ ถ้ารู้เร็วเราก็สามารถรักษาเร็ว ก็ถ้ารู้ช้าก็คือประคับประคองแล้วก็ทำใจให้รับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้
สู้ๆนะคะ
ค่ะสู้ค่ะคุณหมอ เพราะว่าลูกสามคนปีนี้ปีสี่กับปีหนึ่งพร้อมกัน คนโตจบปริญญาแล้วมีแต่ลูกสาวก็ต้องสู้ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้กำลังใจกับคนที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรคมะเร็ง หรือหลายๆคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ ใครที่หมดกำลังใจนะครับ อยากจะให้ฟังคลิปนี้แล้วก็พิมพ์ให้กำลังใจเธอ หรือให้กำลังใจเพื่อนๆที่กำลังต่อสู้อยู่นะครับ กำลังกายเราอาจจะให้ไม่ได้ครับ แต่กำลังใจเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับคนไข้ทุกคนครับ